ได้แล้วเอาอันนั้น ได้ เงินบ้าหลังนั้นเฮ้ย เริ่มหัวแตกใช่ไหมโอ้โอ้
เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆ
เอาเลยเอา
อ่านี่เออสองคนสองคนเอา
ได้มาแป๊บ
เนี่ยท่านี้
ดีๆของเขาถ่ายรูป
บังยู
บังยูเฮ้ยเอาค้างนี่ค้าง
เออทำเลยท่านั้นเลยแป๊บ
แรงดีแล้วเหรอ
บัดดี้บัดดี้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวโย่
ได้ต่างวันนะครับ
สู้กับเราไม่ได้ดีไหม
ตรงนี้ได้ต่างวัน
ทำมาทำมา
อย่าเข้าดิอย่าเข้าดิ อย่าเข้าดิ
มาเรียกไปซ่องอาจารย์นี่
สองสี่ห้าเลยเอ๊ะ
เดี๋ยวจะเพิ่งลงเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ภาพแกะลิ้นหน่อยนะ ลานนี้เลยถึงแล้วครับ ลานนี้ถึงแล้วครับ
Okey. Litah lagi esok ni.
เอาแผ่นนั้นนะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ภาพแกะลิ้นหน่อยนะ ลานนี้เลยถึงแล้วครับ ลานนี้ถึงแล้วครับ
เอาแผ่นนั้นนะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้มันมันยังมีเวลาอยู่เขายังเซ็ตเรื่อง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 อะไรกิจกรรมกับค่าใช้จ่ายของเขาอะ แต่ของเรานี่คือฝ่ายกำลังพลก็คือเตรียมความพร้อม
พี่ตึง
ครับ
ที่ตึงบ้านสวยอ่ะ
อ๋อ
ภาพอ่ะวันวันไหนวะวันที่เท่าไหร่วะ
ฝอยลมเป็นตัวชี้วัดที่ ที่มี
ความชื้น เออ
เป็นเป็นที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์
นี่แหละ
คือมันจะต้องอยู่จากความสูงระดับน้ำทะเลเหมือนเหมือนเชียงใหม่เหมือนบนดอย แต่เราเราแปลกใจตรงที่ว่าเหมือนกับแถวสันทรายแถวโครงการสวนองค์เราก็จะเจอแบบเนี้ยเยอะ
ผมได้รู้นะนี่ผมไม่รู้เงิน
เป็นเป็นตัวชี้วัดของใน
มีมีเยอะจะคอยลบมาแล้ว
คือปกติแล้วมันจะอยู่ในป่าป่าดิบชื้นป่าทึบๆที่มีความชื้นอ่ะแต่ว่าบ้านเราอ่ะเนี่ย
สวยนี่
วันที่สิบเอ็ดจัดเทศกาล ชมเหยี่ยวจัดวิ่ง
ค่ะ
จัดจัดจัดวิ่งเทศกาลชมเหยี่ยว
อย่างอื่นนะที่ก็อย่างอื่นอย่างอื่นมีแล้ว อย่างอื่น
วิ่งอย่าง
แล้ววันนี้วันนี้ที่เราที่เราได้ร่วมไม้ร่วมมือกันเอาไม้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็ขอความอนุเคราะห์จากสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็ประชาชนทั่วไปแล้วก็กำลังพลจาก จากกองทหารนะจากค่ายอะไร
กองทัพ ชุมพรจังหวัดชุมพรมณฑลทหารบกที่สี่สิบสี่ชุมพรจังหวัดชุมพร สี่สิบ สามสิบนายสามสิบนาย
ได้รับความอนุเคราะห์
ไว้กี่ปีแล้วห้าปีได้ไหมสี่ปี
หลายปีแล้วครับ
นะครับแล้วทีนี้มันผุพังหมด แล้วทีนี้จากสี่กัน เพราะว่าตอนนี้ปีนี้เราจะเปิดชมเหยี่ยวเป็นปีแรกหลังจากที่เราหยุดไป
ขึ้นมาซ่อมแซมภาพที่มันออกไปว่ามันไม่ได้มีการซ่อมแซมก็เพราะว่าเราไม่ได้มีกิจกรรมการดูเหยี่ยว
ใช่ เพราะว่าเราติดโควิดนะครับ
ครับช่วงเทศกาล
เราเลยต้องหยุดตรงนั้นไป
อ่าครับ
แต่พอปีนี้เราโควิดเปิดเพราะว่าเราก็เลยทุกคนนั่งเลยว่าจะส่องกล้องแถวนี้ได้เลย
อืม
แถวนี้ถ้าครับตอนที่ชมเหยี่ยวอะเขาจะมีการส่องกล้องตรงนี้นะ
อืม
พวกที่มีกล้องอ่ะเขาส่อง
คือมันเป็น
แล้วเขาก็จะเหยี่ยวเหยี่ยวจะบินแถวนี้ครับลงในในหาดที่จะจับปลาในหาดจับหอยจับปูจับปลา คือตอนนี้ที่เราซ่อมเนี่ยเพราะว่าเพื่อถ้าเราไม่ซ่อมเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานี่ก็เทศบาลเป็นผู้ ซวย <laughs> ใช่ไหมครับก็เราเราต้องซ่อมแซมเพราะว่าเราต้องเพื่อปกติมันก็ต้อง ถ้าที่เราวิ่งมาทุกครั้งที่เขาจัดงานนะเมื่อก่อนนะ เราก็จะซ่อมแซมทุกปีแหละต้องดูแลทุกปีจะไม่ผุพังแบบนี้นี่กี่ปีสามปีแล้วน่ะ
สามปีสามปี
สามปีประมาณสามปี
เนี่ยอยู่สามปีที่เราไม่เคยขึ้นมาไม่เคยมีใครขึ้นมาเลยสามปีแล้ว
อืม สาสาธารณภัยโรคโควิดด้วยนะครับแล้วก็ต้องปิด
นั่นแหละครับ นะ
ปิดมาสามปี
พอปีนี้มันรู้สึกว่าโควิดคลายทุกอย่างเขาให้ท่องเที่ยวได้เราก็เลยต้องมาพัฒนากันก่อนเพื่อจะ
ครับ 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 ปรับเที่ยว แล้วก็วันที่สิบเอ็ดนะครับเปิดเทศกาล นะครับครับสวัสดีครับ ผมนายอำนาจ ทองหยีดนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางสนนะครับ วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จาก ทหารมณฑลที่ สี่สิบสี่ จังหวัดชุมพร คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบางสนสมาชิกสภาข้าราชการพนักงานลูกจ้างของเทศบาลตำบลบางสนนะครับ ดำเนินการ นำไม้นะครับเพื่อที่จะมาปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมจุดชมเหยี่ยวอพยพนะครับด้านเขาดินสอ ในสองจุดนะครับเพราะว่าจุดชมเหยี่ยวอพยพ ทั้งสองจุดนี้นะครับเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนขึ้นมาชมเหยี่ยวเพราะว่าเป็น สถานที่ที่มีมุมมองเหยี่ยวได้ สามร้อยหกสิบองศา นะครับซึ่งเราว่างเว้นมาประมาณสักสามปีด้วยสถานการณ์โรคติดต่อโควิด สิบเก้า นะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ทำการซ่อมแซมถึงทีนี้พอ สถานการณ์โควิด สิบเก้า เบาบางลงนะครับเราก็ได้ระดมกำลังพลนะครับ ขึ้นมาที่จะปรับปรุงซ่อมแซมนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนนิดนึงว่า สถานที่เขาดินสอนี้นะครับเป็นพื้นที่ของสปก.นะครับแล้วก็
ป่าไม้
เป็นพื้นที่ป่าไม้นะครับในการขออนุญาตใช้พื้นที่นะครับต้องขออนุญาตสปก.แล้วก็ป่าไม้นะครับในการขอใช้พื้นที่ที่จะ ในการ
พัฒนา
พัฒนาต่อต่อไปนะครับเพราะ จุดชมเหยี่ยวอพยพ นะครับเขาดินสอในพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลบางสนอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับติด อันดับหนึ่งในห้าของโลกนะครับที่เป็นสถานที่สวยงามนะครับ ที่
เหมาะในการ
เหมาะในการ ชมเหยี่ยวอพยพนะครับซึ่งเหยี่ยวอพยพก็มี เหยี่ยว ชีเคราเหยี่ยวนกเขาแล้วก็หลายๆชนิดนะครับที่นักชมนกจากทั้งเทศ ทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับเข้ามาเที่ยวชมซึ่งปีนี้นั้นก็พร้อมที่จะ เปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับเราก็ทางเทศบาลก็ได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ จุดชมเหยี่ยวนะครับทั้งสองจุดเพื่อที่จะไว้รองรับนักท่องเที่ยวในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับเปิดเทศกาลชมเหยี่ยวนะครับจัดวิ่งนะครับจัดวิ่งให้มาสมัครได้ที่เทศบาลตำบลบางสนนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวก็เชิญทางผอ.สักนิดไหมผอ.กองช่างครับผอ.กองช่างสักนิดนึงอ่ะ
ครับสวัสดีครับ อ่า คือคือจากสภาพที่ทำให้อ่าพื้นที่มันทรุดโทรมก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ซึ่ง เทศบาลบางสนก็ พยายามประคับประคองมาแต่ว่ามันจากสภาพ พื้นที่ซึ่งซึ่งใช้งานมาเป็นเวลานานนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่กลางแจ้งโดนตั้งแดดและฝนนะครับทำให้วัสดุที่ใช้ก็ผุพังไปตามกาลเวลา ซึ่งทางเทศบาลบางสนก็ได้ดำเนินการ ประคับประคองมาเรื่อยๆนะครับพยายามพยายามดำเนินการเพื่อเพื่อ ให้คงสภาพนะครับ อพอสถานการณ์โควิดคลี่คลายก็ ก็เลยรวบได้รวบรวมเจ้าหน้าที่และบุคลากรต่างๆทั้งทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับมาช่วยกันปรับปรุงซ่อมแซมนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้รับความร่วมมือจากหลายๆหน่วยหลายๆองค์กรนะครับมาช่วยกัน ลำเลียงไม้ขึ้นมาเพื่อดำเนินการซ่อมแซมเพื่อต้อนรับนักดูเหยี่ยวที่จะเดินทางมานะครับ
จุดเด่นของเอ่อเขาดินสอเนี่ยครับ
ก็เป็นเป็นจุดที่มีลักษณะยังคงเป็นความเป็นธรรมชาติของพื้นที่นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ซึ่งอมองเห็นทั้งบรรยากาศของทะเลและบรรยากาศของภูเขา เป็นลักษณะเราสามารถ ซึมซับความเป็นธรรมชาติได้เต็มที่นะครับเพราะว่ามันเป็นพืชไร่พืชสวนซึ่งเป็นพื้นที่ซึ่งเรา เรามองแล้วว่ามันมันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่ดีสำหรับคนได้ขึ้นมาแล้วก็มีอากาศที่ดีครับเพราะว่ามีลมทะเลพัดมาตลอดแล้วก็บางบางช่วงก็มีลมบกพัดมาซึ่งเป็นความเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติตามฤดูกาลนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดที่อยู่พื้นที่สูงและเป็นจุดที่เหยี่ยวอพยพเนี่ยบินผ่านมาก นักท่องเที่ยวและนักวิจัยจะได้สัมผัส ธรรมชาติและดูเหยี่ยวอย่างใกล้ชิดนะครับ
เห็นมีเห็นว่ามีเอ่อ พวกพืชอะไรพวกนี้ตั้งหลากความหลากหลายหลายชนิดเลยครับ
ครับเป็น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 ความหลากหลายของพันธุกรรมพืชซึ่งขึ้นตามธรรมชาติ และก็มีลักษณะที่ เด่นก็คือมันเป็นพืชคล้ายๆเป็นพืชแคระเกือบทุกต้นเนื่องจากว่ามันอยู่ในสภาพที่ อ่าหน้าแล้ง หน้าร้อนแล้วก็ฝนตกก็อาจจะเก็บความชื้นไว้ได้น้อยก็เลยกลายว่าพืชทั้งหมดจะเป็นลักษณะว่าเป็นพุ่มเตี้ยเป็นพืชแคระ
พัน พันไม้
ซึ่งเป็นพืช
ไม่ค่อยมีนะ
เป็นเป็นพันธุ์พืชธรรมชาติของของพื้นที่นะครับ ซึ่งซึ่งนักท่องเที่ยวบางคนอาจจะรู้จักหรือบางคนอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าอ่าเป็นลักษณะของธรรมชาติซึ่ง ดำเนินไปตามกลไกของธรรมชาติจริงๆครับ
พันกว่ากว่าพันไม้
ระยะทางที่จากจากด้านล่างค่ะจนถึงจนถึงจุดชมวิวเนี่ยประมาณ
เก้าร้อยเมตรครับ
เก้าร้อยเมตร
ครับ
ความลำบากของการซ่อมแซมระยะทาง
ขนย้าย
เส้นทางอะไรเงี้ยมันมัน
การการขนย้ายวัสดุครับการขนย้ายวัสดุ
ลาดชัน
เป็นเป็นพื้นที่ลาดชันซึ่งอ่าถ้าเราพัฒนามากก็จะไป ค้านกับระบบนิเวศซึ่ง การอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับเพราะว่าเราต้องพัฒนาไปพร้อมกับการอนุรักษ์ซึ่งเป็นมันเป็นโจทย์ซึ่งจำเป็นต้องต้องดำเนินการไปตามนั้นนะครับ
สูงเท่าไหร่นะ
สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ
ประมาณประมาณสักสี่ร้อยเมตรอะครับ
ว่ากุ้งเหรอ ว่ากุ้งเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องมาหัดดู มองเห็นหน้าออฟอ่ะ มันไปได้ไง
พอนั่นซ้อมหรือเอาจริงคะ ท่าสองอะ
อำเภอถือเข้านะครับ ต้องขอกราบขอบคุณและโอกาสนี้เป็นอย่างสูงที่ได้มาให้
นกล่าเหยื่อเหล่านี้ก็พยายามตุนอาหาร ให้เต็มที่นะครับก่อนที่จะหนาวสุดขีดนะถึงขนาดติดลบ เหยี่ยวอพยพเราอพ
เมื่อกี้ท่านรองนายกนะครับก็ได้พูดคุยนะครับท่านรองจำรัดได้พูดคุย
บางชนิดก็กินปลานะก็ออกทะเลไป บางชนิดก็กินหนูเรื่องทางธรรมชาตินะครับที่พฤติกรรมขอขอบคุณท่านไว้เป็นอย่างสูงนะครับ
สิงห์ศรีอภัย นะครับรองผู้กำกับ อำเภอถือเข้านะครับ
มีผู้ใหญ่จารึกโกศินทร์เป็นผู้ดำเนินการอยู่นะครับเหล่านี้ก็พยายามตุนอาหาร ให้เต็มที่นะครับก่อนที่จะหนาวสุดขีดการเข้าสู่ปกติ นักล่าเหยื่อเหล่านี้ ก็จะหวนกลับไปสู่ถิ่นเดิมท่านลองไปครั้งที่สองแล้วไม่ผิดหวังนะครับในเรื่องอาหารการกินนะเมื่ออิ่มเป็นก็อย่าทำลายเสียนะครับสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ช่วยกันดูแลรักษา นะครับช่วยกันทนุบำรุงเรามีของดีในบ้านเราแล้ว เราจะดิ้นรนเว็บไซต์ที่มีอยู่ในเมืองไทยนะครับในขณะนี้ แล้วนะครับเราก็ยังเก็บเอามาเพื่อเกี่ยวกับเรื่องของการ ก็ใกล้จะถึงเวลาที่มโนราจะแสดง
นี้ก็ไม่ต้องดูผมก่อนนะให้ดูบนท้องฟ้าก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าที่เรามาเนี่ยไม่ได้อพยพในพื้นที่ที่ผ่านเขาดินสอประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับเราก็จะทำพิธีเปิดนะครับนะ
กิจกรรมของครั้งนี้เนี่ยก็จะมีสองวันก็คือวันที่สี่และวันที่ห้านะครับ ครับชอบกินนกกรงหัวจุก มีเยอะว่าเราครับจริงๆแล้วนกพวกนี้มันไม่ได้กินเฉพาะบางชนิดก็กินหนูกินกบกินเขียด ตั๊กแตนเป็นเรื่องเป็นเรื่องทางธรรม